ในคลิปนี้ครับจะมาสอนตัว การแก้ตัว PDF นะครับ เมื่อก่อน PDF นะครับเราใช้วิธีการเพิ่มเพิ่มสื่อใช่ไหมครับ แล้วก็ PDF ก็จะขึ้นมาทันทีเลยนะครับ แต่คราวนี้เราจะเปลี่ยนวิธีการอ่านตัว PDF ใหม่นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะใช้วิธีนี้ครับ ใช้ตัวโค้ดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะ แปะไว้ให้นะครับ โค้ดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวย่อ ขนาดก่อน นี่ตรงนี้ครับ นี่ ตรง เอส อาร์ ซี ใช่ไหมครับ แล้วก็เท่ากับ แล้วก็ฟันหนูสองอันนะครับ ให้เราเอาไฟล์ PDF เนี่ยมาไว้ตรงระหว่างฟันหนูสองอันตรงนี้นะครับ อ่า เช่นอย่างนี้นะครับ อ่า ไฟล์ตัวเนี้ย เรา ลบทิ้งเลยนะครับ ให้เราวาง วางไปก่อนนะครับ อ่า วางไปก่อน วางตัวโค้ดลงไปก่อนนะครับ แล้วเราให้เราอัปโหลดไฟล์ PDF ที่เราต้องการนะครับ ก็กดไปที่เพิ่มสื่อเลย แล้วก็อัปโหลดไฟล์ครับ แล้วก็ไปหาไฟล์ PDF เข้ามานะครับ อ่าสมมติว่าเราโหลดมาปุ๊บ เสร็จแล้วให้เราคัดลอกลิงก์ตรงนี้ครับ อ่า กด Ctrl A ก็ได้ คุมทั้งหมดนะครับ แล้วก็ Copy นะครับ แล้วก็กดปิดไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาไฟล์ PDF ที่เรา อัปโหลดไปเมื่อกี้มาวางไว้ตรงนี้ครับ แค่นี้ครับ แล้วก็กดบันทึกนะครับ ก็เสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็โค้ดอันไหนที่เราทำไว้แล้วแบบนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเราอยากจะอ่านให้เปลี่ยนเป็นรูปแบบใหม่ก็ ให้เรา copy ยู อาร์ แอล ตรงนี้ครับ มาใส่ตรงโค้ดที่ให้ไปนะครับ